สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการนะครับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งนะครับที่มีลูกเพจสอบถามเข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งเกษตรกรหลายๆท่านก็ยังสงสัยอยู่นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยวันนี้นะครับก็คือนะครับ ยาหรือปุ๋ยหรือสารละลายนะครับที่เราผสมลงถังที่จะฉีดพ่นแล้วถ้าฉีดไม่หมดเก็บไว้ฉีดพรุ่งนี้ได้ไหมนะครับวันนี้ก็จะมาตอบให้นะครับ วันนี้ก็จะมีเครื่องดื่ม <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นยาที่ผมผสมไว้ เย็นเมื่อวานนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสารละลายหลายๆตัวด้วยกันนะครับ หลายๆรูปด้วยนะครับก็จะมียาเป็นแบบเม็ดนะครับก็คือสารอีมาเมกตินนะครับจะเป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำสำหรับฉีดพ่นนะครับเป็นอาหารเสริมนะครับพวกแคลเซียมสำหรับฉีดพ่นนะครับบำรุงดอกผลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสารไซเปอร์เมทิน 10% นะครับก็เป็นยาน็อกหนอนนะครับแล้วก็จะมี ฟิโนบูคาบนะครับที่เป็นยาผงนะครับก็ผสมเข้าไปนะครับก็มีสารประมาณ 4-5 ตัวประมาณ 5 ตัวนะครับแต่อยู่ ในรูปที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีรูปที่เป็นผงก็เป็น WP เป็นรูป WG นะครับแล้วก็เป็นลักษณะเกล็ดนะครับ เป็น SP นะครับที่ละลายน้ำเป็นพวกปุ๋ยเกล็ดนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วก็มียาที่เป็น EC ยาน้ำมันนะครับ คราวนี้นะครับ ท่านก็มีข้อสงสัยว่าถ้ามันฉีดเหลือนะครับหรือว่าฉีดไม่หมดเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ได้ไหมนะครับก็นี่ก็จะเป็นคำตอบนะครับอันนี้มันอย่างที่ผมบอกนะครับนี่เป็นยาที่ผมผสมไว้แล้วฮะสีสวยใสดีเลยนะฮะนี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับแต่นะครับปรากฏว่านะครับถ้าท่านมาดูข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นตะกอนขาวเป็นคล้ายๆหินปูนเลยนะครับนี่แหละครับนี่คือการที่ยาเริ่มตกตะกอนและจับตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับการที่เรา จะเก็บไว้ใช้ได้ไหมนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมผสมปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวเลยละลายน้ำมีชนิดเดียวละลายน้ำแล้วก็ค่อนข้างละลายได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปผสมกับตัวอื่นเนี่ย อาจจะสามารถเก็บไว้ได้อาจจะมีการสูญเสียบ้างแต่คงไม่มากนะครับแต่ทั้งนี้พอเมื่อมีการผสมยาหลายๆตัวเข้าไปโดยเฉพาะ สารเคมีนะครับที่มันมีหลายๆรูปมีรูปผงรูปน้ำมันรูปเม็ดนะครับหรือจะเป็นเกล็ดรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับลงไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับมันมีการจับตัวกันโดยเฉพาะผงกับน้ำมันเนี่ยชัดเจนมากมันจะจับตัวกันถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะว่าผงมันจะแขวนลอยในน้ำที่เคลื่อนไหวแต่คราวนี้น้ำมันมันก็จะไปจับได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับปุ๋ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับธาตุอาหารมันถูกแยกออกเป็นธาตุอาหาร หลักรองและเสริมนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะครับปุ๋ยก็คือประจุไฟฟ้าคือเคมีก็คือมีขั้วบวกนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับคราวนี้ไอ้บวกกับลบเนี่ยเวลามันเจอกันเนี่ยมันชอบจับกันเสร็จก็ตกตะกอนนะครับจะเป็นเกล็ดเป็นวุ้นนะครับเป็นตะกอนแยกชั้นออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือพวกกลุ่มฟอสฟอรัส นะครับจะไปจับกับแคลเซียมนะครับใช้ที่ใช้พวกปุ๋ย เกล็ดหรือปุ๋ยเหลวที่มีฟอสฟอรัสเข้มข้นนะครับธาตุอาหาร หลักเนี่ยนะครับมันจะไปเจอกับแคลเซียมก็จะจับกลายเป็น แคลเซียมฟอสเฟตตกเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างได้นะครับอันนี้ก็คืออันนึงที่เป็นเรื่องของปุ๋ยด้วยนะครับเมื่อกี้นี้จะเป็นเรื่องระหว่างสถานะของรูปของสารละลายที่มันชอบจะจับกันนะครับแล้วก็ความเข้มข้นอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นไฟฟ้าประจุไฟฟ้าพอมันวนเวียนอยู่ในนี้พอมันนิ่งไม่มีการคนนะครับมันไม่เกิดการแขวนลอยในน้ำเนี่ยมันก็จะเริ่มจับตัวกันอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นพวกเกลือต่างๆนะครับหมายถึงอย่างเช่นโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมที่เป็นธาตุตัวท้ายนะครับที่เอาไว้เร่งผลเนี่ยนะครับที่เป็นธาตุอาหารหลักเนี่ยก็ชอบไปจับกับพวกกลุ่มคลอไรด์นะครับก็อาจจะเป็น โพแทสเซียมคลอไรด์นะครับก็กลายเป็นกลุ่มเกลือของโพแทสเซียมนะครับพวกนี้ก็จะตกตะกอนแยกชั้นออกมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยละลายน้ำกลับไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันที่บอกนะครับอันนี้ ผมผสมไว้เย็นเมื่อวานนะครับดีนะเนี่ยว่าวางแอบไว้ดีไม่นึกว่าใครเป็นน้ำผลไม้อะไรเดี๋ยวผมจะลองเขย่านะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเขย่า นะครับ ผมจะลองเขย่า สังเกตได้นะครับ เหมือนจะเข้ากันเหมือนจะใช้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าท่านมาดูรายละเอียดนะครับให้ดูชัดๆนะครับมันจะเป็นเหมือนตะกอนสีขาวแล้วเริ่มตอนนี้ก็เริ่มจะตกตะกอนอย่างช้าๆนะครับ ถ้าท่านมองต้องมองที่ก้นถังนะครับเห็นไหมครับจากเมื่อกี้ตะกอนขาวๆก็กลับมารวมตัวกันแล้วแสดงว่าไอ้ตะกอนพวกนี้มันจะ ไม่ละลายน้ำแล้วก็คือเปลี่ยนรูปไปแล้วเปลี่ยนสถานะไปแล้วนะครับปุ๋ยก็อาจจะไม่อยู่ในรูปที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้โดยเฉพาะในการฉีดพ่นทางใบด้วยเพราะมันเป็นอนุภาคที่ใหญ่แล้วไม่ละลายน้ำไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปทาง ใบพืชได้แล้วนะครับอันนี้ก็ บอกไว้เป็นข้อควรระวังแล้วกันนะครับ การผสมควรคำนวณให้ดีนะครับว่าเราจะใช้น้ำประมาณกี่ลิตรใช้เท่าไหร่นะครับพยายามใช้ให้หมดแล้วก็เหลือแล้วก็ผสมเท่าที่จะใช้นะครับไม่ควรจะเหลือไปเพิ่มโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีการใช้สารเคมีหลายๆตัวหรือปุ๋ยหลายๆตัวนะครับ แม้กระทั่งที่ไม่ใช้สารเคมีเห็นไหมครับเป็นปุ๋ยด้วยกันเองก็ยังจับตัวกันเลยนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นข้อควรระวังแต่ถ้าท่านใดที่แค่ผสมปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวนะครับชนิดเดียวไม่ได้อะไรเลยอาจจะโอเคเหลือไว้ก็แยกออกไว้ได้นะครับแล้วก็มาฉีดพ่นได้แต่อาจจะมีการสูญเสียบ้างแต่ก็คงไม่มากนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับโอเคนะครับคำตอบชัดเจนนะครับว่า เหลือแล้วใช้ได้ไหมนะครับก็ ก็ตอบเลยว่าไม่แนะนำนะครับหรือก็ไม่ได้นะครับก็มันจะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะครับประสิทธิภาพมันจะไม่เต็มที่แล้วนะครับบางคนฉีดยาอยู่ดีๆนะครับอยู่ในสภาพแปลงอยู่ดีๆญาติโทรมาบอกว่ามีธุระด่วนเลยต้องไปงานนู้นงานนี้ก็เลยทิ้งไว้นะครับคราวนี้แหละมันจะเกิดปัญหาแล้วถ้าท่านกลับมาฉีดตอนเย็นฉีดตอนเช้าแล้วเหลือจะมาฉีดตอนเย็นยังพอโอเคนะครับยังไม่ข้ามคืนไม่หลายชั่วโมงบางคนก็อาจจะเข้าได้นะครับแต่ถ้าท่าน ทิ้งไว้ข้ามวันนะครับก็อาจจะมาใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องโทรบอกญาตินิดนึงเดี๋ยวฉันฉีดยาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอย่างนี้จะดีกว่านะครับโอเคนะครับได้คำตอบชัดเจนกันแล้วมีตัวอย่างให้อยู่ดูด้วยนะครับท่านใดที่สงสัยหัวข้อเรื่องการทำการเกษตรเรื่องใดก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ให้ความรู้เช่นเคยนะครับสำหรับเพจเรานะครับหรือมีข้อสงสัยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำตอบทุกคำตอบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับตรงนี้เราบริการวิชาการฟรีอยู่แล้วแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหานะครับก็ต้องการตัวยาในการแก้ไขปัญหาของท่านนะครับก็ปรึกษาผมเข้ามาได้เราก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเคยนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็กดแชร์ออกไปด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ยินดีเลยสนับสนุนเต็มที่เลยครับสำหรับองค์ความรู้ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยนะครับ วงการเกษตรไทยจะได้ก้าวหน้านะครับแล้วพบกันใหม่กับผมแท็กซี่เพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ